เอาแล้วครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Coma 2 Vicious Sisters นะครับใน EP ที่ 10 กันแล้วนะผม เย้ หลังจากที่เราแบบว่าหนีมาจากสถานีรถไฟนะครับ เราต้องไป หาใครวะ quest คืออะไรอะตามหาเจสันนะ <laughs> ลืม ลองดูก่อน ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ โอเค โอ้ยโอ้ยใจเย็นนะอย่าเพิ่งตื่นเต้น ลากอันนี้เหมือนเดิมฮะ ลากมันผ่านอยู่ไม่สามารถเข้าได้นะครับ อันนี้ก็เข้าไม่ได้มันมีเหมือนสัญญาณ Wi-Fi นะ ยังไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเอ้ย เยซอนโทรมา ฉันพนันว่าเธอคงจะสงสัยว่าทำไมฉันถึงมาช้า ไงเยซอนมีอะไรหรอ เธออยู่ไหนแล้วเนี่ยพวกเราไม่มีเวลาทั้งคืนนะ เอ้าฉันเพิ่งมาถึง <laughs> คือ เอาเป็นว่าเรื่องมันยาวน่ะ ไว้ค่อยอธิบายที่หลังก็ได้ฉันจะรอเธออยู่ที่เขา อะไรนะ ฮัลโหลทุกอย่างโอเคไหม บ้าเอ้ย ทำไมต้องเป็นตอนนี้ เยซอน เยซอน โอ้สายถูกตัดไปนะครับฉันหวังว่าเธอน่าจะไม่เป็นอะไรนะ โอ้ are you แบบ alright ชิบหายแล้วเยซอนน่าจะโดน พี่มือปราบจัดการ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนก่อนไหมหรือว่ายังก่อนแล้วกัน เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลโอ้โหหลบ2ต่อได้อยู่หลบอีกทีนึง เปิดไฟด้วยเพราะว่า เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงฝีเท้าปะ แล้วหูผมมันเพี้ยน ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ เฮ้ยมีโน้ตครับโอเคดีนะที่เราเดินมาตรงนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน แล้วเราต้องเปิดโน้ตอ่านนะครับผม 1/10 นะครับพิธีบวชของฉันโดยมินซู หลังจากการรับใช้คริสตจักรในฐานะสังฆานุกรของฉันได้สิ้นสุดลง เมื่อมันถึงเวลาที่ฉันจะได้เข้าร่วมพิธีการบวชฉันยังคงจำภาพของวันนั้นได้เป็นอย่างดี ไม่ใช่เพราะมันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงก้าวแรกของฉันในฐานะนักบวชคาทอลิก หากแต่เป็นเพราะศาสนจักรได้ทำการบวชให้ฉันกับพี่น้องอีก2คนของฉัน พวกเราได้ทำการกราบที่หน้าแท่นบูชาในขณะที่เหล่าคริสตชนร้องเพลง Litany of Sighs ใช่ปะวะหลังจากนั้นฉันดูพี่น้องแต่ละคนของฉันคุกเข่าเพื่อรับคำสวดภาวนาจากบิชอป เมื่อถึงคราวของฉัน ฉันคุกเข่าลงต่อหน้าท่านแล้วหลับตาท่านวางมือบนศีรษะของฉันและเริ่มสวดภาวนาอย่างเงียบๆเริ่มบวชแล้ว มินซูใช่หลวงพ่อมินซูปะวะ อันนี้ใครเอ่ย น่าจะเป็นเรื่องราวของใครสักคน แต่ว่าเราขึ้นมาชั้นบนแล้ว ไม่เจอนะเดี๋ยวขอวิ่งยังไม่ขึ้นไปชั้นบนนะเราไม่มีแผนที่ด้วย โอเควิ่ง เอ้ยวิ่งไม่ได้เอ้ยเจอครับแผนที่แน่นอน แผนที่ของอาคารถูกวางไว้บนเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ คุณได้รับ แผนผังโรงพยาบาลเซียวาโอ้ แล้วมีครับมีเรื่องครับมีร่องรอยการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่เมื่อกี้เยซอนรอฉันอยู่งั้นเหรอ มีบางอย่างโทร หาฉัน คุณพ่อมินซูนี่ไง เขาคือผู้ชายนะครับคนเป็นเรื่องราวของผู้ชายเมื่อกี้นี่มินซู ฉันเพิ่งเคยเห็นเบอร์โทรนี้มาเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ เฮ้ยพ่อพูดสายอยู่กับพักมินาหรือเปล่า อาจจะใช่ค่ะคุณคือ คุณพ่อมินซูเหรอคะ เอ้ยลูกจะเรียกว่าพ่อว่ามินซูเฉยๆก็ได้นะถ้าคำนำหน้าของพ่อมันทำให้ลูกไม่สบายใจ แต่พ่อเป็นเพื่อนร่วมงานของเยซอน เธอบอกว่าลูกกำลังมาที่นี่ คุณรู้จักเยซอนด้วยเหรอคะคุณเป็นมือปราบวิญญาณเหรอ ถูกต้องแล้ว เธอคงจะเชื่อใจลูกจริงๆถ้าบอกเรื่องนี้กับลูก พูดถึงเยซอนหนูเป็นห่วงเธอจังเลยค่ะ หนูคิดว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย จงศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงคุ้มครองเยซอนอยู่ ลูกต้องระมัดระวังตัวเอาไว้มีเงาวิปลาสอยู่เต็มโรงพยาบาลเซลวาไปหมดตั้งแต่ลูกมาถึง เอ้ย คุณอยู่ที่ไหนหรอคะ หนูจะได้ไปหาคุณได้ อ๋อพ่อมีเรื่องที่ต้องจัดการก่อน เพราะอย่างนั้นในระหว่างนี้พ่อจึงอยากจะรบกวนขอความช่วยเหลือจากลูกหน่อย พ่อทิ้งน้ำมนต์ไว้ที่โบสถ์ก่อนที่โรงพยาบาลจะถูกเราวิปลาสชั่วร้ายบุกเข้ามา โบสถ์ที่ว่าอยู่ที่อาคารจัดพิธีเคารพศพถ้าลูกหาทางไปที่นั่นได้พ่ออยากจะให้ลูกตรวจสอบดูให้มั่นใจว่าที่นั่นปลอดภัยพวกเราต้องใช้ที่นั่นภายหลัง น้ำมนต์คุณจะได้ผีเหรอ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะลูกจงหาประตูที่ทาด้วยสีเลือดทาด้วยเลือดและเมื่อพระองค์ทรงเห็นเลือดที่ข้อหรือไม้วงกบประตูทั้งสองข้าง พระเยโซวาจะทรงผ่านเว้นประตูนั้นไป พระเยโซวา คืออะไรวะ <laughs> ผมไม่รู้จักโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันจะระเบิดใส่หน้าเราแล้วเราก็มีแผนที่เรียบร้อยครับ เราจะต้องไป นี่ เราต้องไปข้างล่างครับตึก C ปะ ตึก C ครับ โอเค เอ้าเฉยลืมดูโอ้โหติดเลย เดี๋ยวต้องหาซื้อ หาตู้ซื้อหาซื้อตู้นี้ก่อน ซื้อขวดน้ำก่อนโอเคเราต้องตรงไปนี่ฮะ ซื้อตู้ตัว นี่ ติดพิษซะแล้วเฮ้ยอันนี้ ขออนุญาตเลย เจอยาแก้พิษปะ โอ้โหเอ้ย500ก็ได้วะ เฮ้ยอันนี้อีก เดี๋ยวค่อยเข้านะเว็บๆมา นิดเดียวนิดเดียว เงินมาครับ เอ้ย ประตูฉุกเฉินถูกเปิดทิ้งไว้ มันเป็นทางผ่านที่เราต้องเข้าไปนะฮะ ก็เลย ต้องมาทางนี้แหละ โอเค ขออนุญาตเลยครับ แก้พิษ นั่นแหละ สวย ซืด สดชื่น เอ้ย เอ๊ะ มีคนอยู่ข้างในที่นี่ บางทีฉันอาจจะแอบย่องผ่านไปได้นะ ไปละวิ่งเลยไม่ต้องแอบ เฮ้ย ประตูไปโบสถ์ถูกล็อกเอาไว้อยู่ อ้าว ไปไม่ได้ครับ ต้องถามปะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ในที่สุดฉันก็รอเธออยู่ตั้งนาน เธอไปอยู่ที่ไหนมา คุณช่วยเปิดประตูให้หนูไปเข้าไปโบสถ์หน่อยได้ไหม ช่างเรื่องนั้นเถอะ ฉันต้องการให้เธอช่วยเดี๋ยวนี้ แต่ว่า ไม่มีคำว่าแต่อะไรทั้งนั้น เธอมีหน้าที่เอารูปภาพพวกนั้นมาให้ฉัน ฉันต้องใช้มันในการวินิจฉัยคนไข้ผู้โชคร้ายของเราคนนี้ ไปหยิบแผ่นเอ็กซเรย์ที่อยู่ในศูนย์การแพทย์มาให้ฉันก่อน แล้วฉันจะคุยเรื่องประตูนั่น อ้าว โอ้โห แผ่นเอ็กซเรย์อยู่ใน ไหนวะ ทุกคน <laughs> เอาห้องเอ็กซเรย์อยู่ด้านซ้ายบนนี่ โอเค จัดไปฮะ สรุปแล้วเราต้องไปเอาแผ่นเอ็กซเรย์ให้เขาก่อน เหนื่อยเลย ขึ้นมาบนว้าย อะไรวะ เอ้ย อย่าไปเตะกุลไซอย่าไปเตะ ช่วยด้วย มีคนไล่หนู ไปเยอะ <laughs> โอ้โถเอ้ย โอ้ ไม่สนใจใยดีเลย ไปก็ได้ ยังอยู่อีก แอบเข้ามาก่อนนะกัน เงียบยังวะ ปิดไฟ ทางนี้ ปิดไฟอะ ค่อยๆเดินแล้วกันทุกคนโอ้โห ลองค่อยๆเดินนะ ถ้าเราวิ่งเขาอาจจะรู้ตัวก็ได้นะ ไปแล้ววิ่งแล้ว ไม่สนละ เช็คซ้ายสุด ห้องนี้ล็อกครับ เราต้องเคลียร์นะ เพื่อที่จะหากระดาษโน้ตให้เรา นี่ไง เหมือนจะเจอครับ โอเค นี้ 7/10 ครับ ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการฝึกฝนโดยมินซู ท่านพ่อบิชอปไม่ได้แสดงท่าทีที่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ฉันรายงาน ท่านเพียงแค่พยักหน้าอย่างเงียบๆก่อนที่จะบอกฉันว่ากรณีของโจแอนนา นั้นไม่สามารถใช้การเอ็กซ์ซอร์ซิสเช่นปกติที่เคยทำได้ การจะกำจัดอัมบรานั้นได้จะต้องมีความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการฝึกฝนมา ดูเหมือนท่านบิชอปจะรู้เรื่องชื่อของปีศาจตนนั้นเป็นอย่างดี เมื่อฉันถามเรื่องนี้ ท่านก็เล่าถึงวิญญาณที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหล่าทูตสวรรค์ที่ตกสู่บาป พวกมันคือสิ่งชั่วร้ายที่มาจากมิติแห่งเงามืด ท่านให้สายประคำเก่ากับฉันและพูดว่านี่คือสายวัตถุของคุณ คุณต้องใช้มันเพื่อเดินทางไปยังมิติแห่งเงามืด และปลดปล่อยผู้หญิงคนนั้นให้เป็นอิสระเงื้อมือของอัมบรา เป็นเรื่องโชคดีที่ฉันไม่ต้องเดินทางไปยังอีกโลกเพียงลำพัง เพราะไม่นานนักพันธมิตรของพวกเราเหล่ามือปราบวิญญาณก็มาถึง โอ้ มือปราบสัมภเวสี หมอปลาแน่นอน <laughs> ไม่น่าใช่ เราต้องวิ่งซ้ายสุดเพื่อที่จะสำรวจให้ครบไม่เงินแน่นอน ตรงนี้หลบไปหนึ่งทีครับผมไม่โดนนะโอเค นี่มีห้องครับมันจะเป็นห้องของอะไรเอ่ย ไม่รู้แต่ว่าเข้ามาแอบได้แล้วก็มีโน้ตด้วย โอเค อ่านโน้ตกันหน่อยละกัน อ่านต่อจากเมื่อกี้ 4/10 นะครับยามเมื่อโชคชะตานำพาไปโดยมินซูนะครับ ฉันไปเยี่ยมบ้านที่อยู่ห่างไกลของครอบครัวนั้นในเย็นวันหนึ่งผู้ปกครองสาวขังเธอไว้ในห้องนอนของเธอเอง พ่อของเธอบอกฉันว่าพวกเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ไม่นาน ตอนแรกพวกเขาเชื่อว่าลูกสาวของพวกเขามีอาการบาดเจ็บทางด้านจิตใจซึ่งมีผลมาจากการที่เธอป่วยหลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เขาอธิบายว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนแปลงบุคลิกของลูกสาวของเขาและยึดครองร่างเธอเอาไว้ ฉันขอพบลูกสาวเขา เขาพาฉันไปที่ประตูห้องของเธอโดยที่ไม่ได้พูดอะไร ก่อนที่จะเปิดประตูห้อง เขาพูดเตือนฉันว่ามันอันตรายมาก มาดูทุกอย่าง ระวังตัวด้วย แค่นั้นจบ มันรู้ทุกอย่าง มันจะมารู้ดีได้ยังไงฮะ อันนี้แค่หนึ่งตอน เดี๋ยวรอเล่าอีกตอนหนึ่ง ไม่รู้ว่าอีกโน้ตอยู่ไหนนะ เราก็สำรวจไปก่อน เพื่อที่จะไม่คาดตกบกพร่อง โอ้ยหลบมา โอ้โห มันเหนื่อยพอดี แล้วเราไม่มีไอ้นี่ไง ไม่มีนั้นแล้ว energy ในการหลบหนี ตอนนี้เราไอ้นี่แล้ว พอเราเอาห้องเสร็จถุยเราเข้าห้องเอ็กซเรย์ เอาห้องอะไรล่ะ เข้าห้องนี้ไป คราวนี้ห้องเอ็กซเรย์ครับ เฮ้ย นี่ แล้วตรงนี้ เราขอดูก่อน พื้นที่นี้เข้าเฉพาะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ต้องใช้พินในการเปิดประตู ไม่เจอครับ ไม่มีพิน อ่ะ ดูเหมือนว่าที่นี่แหละ อุ้ย แล้วมีที่ save ผมก็ save ไปก่อนแล้วกัน โอเค เอาเขาบอกว่าอะไร ภาวะเลือดออกในสมองนะครับ มีการฟกช้ำและเลือดคั่งภายในกะโหลกศีรษะ เป็นปุ่มๆ เป็นปุ่มๆ โอเค กระดูกต้นแขนหักนะครับ กระดูกต้นแขนท่อนแขนข้างบนหัก ไม่รู้แขนบนหรือแขนซ้าย ภาวะปอดช้ำนะครับ การฉีกขาดของเส้นเลือดทำให้ปอดคั่งไปทั่วของเป็นด้วยของเหลวนะครับไปทั่วเลยล่ะ <laughs> กระดูกแข้งส่วนบนใต้ข้อเข่า การหักของกระดูกขา โอเค มีอยู่4อย่าง คุณได้เก็บแผ่นเอ็กซเรย์เร็ว เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เลยล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแวะขึ้นไปข้างบนหน่อยละกัน ไหนๆก็มาตรงนี้ เอ้ย ไม่ได้กินหรอกนะจ๊ะ วิ่งซ้ายสุดเพื่อที่จะเคลียร์ให้ครบทุกซอก โอเค หมด ตรงนี้ต้องใช้คีย์การ์ดนะครับ ไม่มีแล้ว โอ้โห เหนื่อย ฟิงอีกได้ปะไม่ได้แล้ว เอ้ย แน่จ้าไม่โดนหรอกอุยสวะอีกทีหนึ่งโอเคเริ่มเลยละ อันนี้เป็นห้องของห้องแห่งการหลบหนีนะมีเหมือนจะมีโน้ตนะครับแฟ้มเอกสารต่างๆวางรายอยู่บนชั้นจัดเป็นอย่างระเบียบนะอ่านแบบรวบรัด <laughs> คุณได้รับกระดาษที่ถูกฉีกขาดต่อนะฮะ นี่ไงหลังจากที่เผชิญหน้ากับปีศาจครับ 5/10 เผชิญหน้ากับปีศาจ1โดยมินซูนะครับ ฉันขอเข้าไปในห้องของโจแอนนาคนเดียวภายในห้องนั้นฉันพบเด็กสาวคนดังกล่าวเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเธอไม่แสดงท่าทีตอบสนองอะไรใดๆในครั้งแรกที่ฉันเรียกชื่อเธอครั้งที่สองที่ฉันเรียกชื่อเธอเธอหันศีรษะของเธอมาหาฉันอย่างช้าๆสีหน้าของเธอบูดบึ้งมืดมนไร้ซึ่งรอยยิ้มเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ชวนให้ขนลุก คุณเรียกชื่อฉันด้วยชื่อนั้นอยู่ได้คุณบาทหลวงตอนที่พระเจ้าสร้างคุณท่านไม่ได้ประทานดวงตาให้คุณเหรอร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลและรอยฟกช้ำจากการทำร้ายตัวเองโจแอนนาหรือสิ่งใดก็ตามที่ครอบงำร่างของเธออยู่เดินเท้าเข้าหาฉันอย่างช้าๆ เธอจ้องมองใบหน้าของฉันสีหน้าของเธอดูขัดกับความเพลิดเพลินในน้ำเสียง คุณมาที่นี่เพราะคุณเชื่อว่าความศรัทธาของคุณจะช่วยเหลือผู้คนเหล่านี้ได้ นี่คุณช่างไร้เดียงสาจริงๆนะ คุณบาทหลวง มันดื้อซะด้วยตัวนี้ วันสิงแล้วมันดื้อไง <laughs> โอเครู้ว่าภาค2เอ้ยไม่ใช่ภาค2ตอนต่อไปมันเป็นไงนะเอ้ยนี่มันห้องอะไรเอ่ยอ้าว มันเป็นห้องไอ้นี่ฮะผู้อำนวยการ แล้วเรามันล็อกอยู่ไม่สามารถเปิดเข้าไปได้ แล้วเราจะตายเพราะว่าเลือดลดอย่างมากอะตอนเนี้ย เอ้ย ชิบหายแล้วมีคนมา เอาสวิตช์นี้ดูเหมือนจะทำให้มีอะไรบางอย่างทำงานนะครับแต่กลับมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆในบริเวณนี้เสียงหลงไม่ไหวแล้ว เข้าห้องไม่ได้ ห้องแรกเท่านั้น นะโอเค ฮึบ ไปละ ไม่มีแล้วข้างบนนี้เคลียร์หมดโล่งโจ้งแล้วโอเคเหลือแค่เราต้องซื้อ อันนี้ครับ ยาแก้พิษโหไม่อยากซื้อเลยแล้วก็ขนม แล้วก็ผมว่าจะซื้อนี้ด้วย ชาเขียว กินขนมก่อนเฮ้ยกินยาแก้พิษแล้วกินโอเคเรียบร้อย <laughs> โอเคครับผมกลับไปที่ ข้างล่างกันต่อครับห้องฉุกเฉินนะเพื่อที่จะเอาแผ่นเอ็กซเรย์ไปให้ ผู้หมอ <laughs> เกือบโดนเมื่อกี้ ไปก่อน ไม่ได้หรอก มาแล้วเอามาคืนครับ เฮ้ยตอนที่ฉันทุยใครเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ก็ <laughs> สัญญาแพทย์ ตอนที่ฉันอธิบายอาการคนไข้นะครับเธอจะต้องวางแผ่นเอ็กซเรย์ไว้บนกล่องเธอทำได้ใช่ไหม โอเคได้ค่ะ เขาบอกว่าเอาละดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บที่ทางด้านหลังของศีรษะนะมีภาวะเลือดออกในสมองพูดง่ายๆก็คือไอ้หมอนี่ไปเอาหัวกระแทกอะไรมาอย่างนั้นแหละ อ้าวเลือดคั่งในสมองนะภาพที่4อ่ะ โอเค อ้าวโอเครูปต่อไปนะกระดูกแขนของเขาหักและท่อนบนผิวหนังบริเวณนั้นมีรอยฟกฉีกขาดครับมีแผลรอยแผลฉีกขาด ว่าฉันว่าหมอเนี่ยคงไม่มีโอกาสที่เป็นนักยก น้ำหนักแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่า อันนั้น ใช่นั่นไหนวะข้างขวาปะ ผมว่าอันนี้3ปะ3ปะอันนี้เหรอ <laughs> ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ละเอาล่ะต่อไปก็ ดูเหมือนไม่ดีนักมีการฟกช้ำที่ปอดข้างขวานะ ภาวะลมแทรกใต้ผิวหนังพนันได้เลยว่าเขาคงอยากจะ ยกอาการพวกนี้ออกจากอกจะแย่แล้วโฮโฮโฮอันนี้อันที่2ครับ อันที่2แน่นอน ดูจากรูปการแล้วโอเคต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับมีรอยฟกช้ำของการหักกระดูก แข้งนะครับส่วนบนใต้เข่าส่วนใต้บนใต้เข่าโอเคน่าสงสารจริงๆเขาคงจะได้ไปแข่งพาราลิมปิกแทนโอลิมปิกแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าคืออะไรวะ หน้าแข้งใต้เข่าชิบหายแล้วผมจำไม่ได้วะ รูป2ปะ ชิบหายมันเหมือนรูป1มากกว่า มันเป็น ทุกคนซ้ายหรือขวาหนึ่งหนึ่งปะ2ปะ อันนั้นมันหัวเข่าไม่ใช่หรอ เรียบร้อยค่ะโอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่ามีอาการมีเป็นยังไงบ้าง ทำได้ดีมากดูเหมือนว่าผลเอ็กซเรย์กับการวินิจฉัยของฉันน่ะตรงกันน่ะ อ๋อเธอต้องไปที่โบสถ์ใช่ไหมงั้นก็ไปเถอะเราเสร็จธุระกันแล้ว โอเคคือว่าหนูขอยืมคีย์การ์ดของคุณไปเปิดประตูหน่อยได้ไหมคะ คีย์การ์ดอะไรประตูนั้นไม่ได้ล็อกสักหน่อยเธอก็แค่ต้องผลักประตูแรงๆเท่านั้นเองอ้าว อ้าว โอ้ เซ็งเป็ด ทำไมไม่บอกแต่แรก เฮ้ยหลบ โอเคครับ งั้นเราต้องวิ่งไปก่อนเลยฮะเพื่อที่จะความไอ้เจ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรวะ <laughs> อะไรอ่ะอยู่ดีมาจากไหนเนี่ย โอเคเราต้องปาโดนบอกได้แล้วนี่ เอ้ยเอ้ยชิบหายมีเสียง ครับเมื่อกี้มีเสียงจริง ถ้าเราขึ้นไปเราจะเจอปะ โอ้เงียบแล้ว เราต้องผ่านไปที่โบสถ์ แวะซื้อ ขนมขบเคี้ยวหน่อยได้ปะ ขนมขบเคี้ยวได้นิดนึงติดห่อไหมติดห่อ นี่ไง เลือดถูกใช้ไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพิธีกรรมบางอย่าง ห้องนี้แน่นอนครับ เราต้องเข้าไปเลย เข้าไปแล้วก็บอกว่า อุ้ย เก้าอี้พวกนี้ลอยอยู่บนอากาศ มันเป็นเมจิกเชียนไงล่ะ นี่ไง มีโน้ตด้วย แต่ขอเก็บอันนี้ก่อน นี่ใช่สิ่งที่คุณมินซูกำลังตามหาอยู่หรือเปล่านะ คุณได้รับมนต์เรียบร้อยครับ หนูเจอน้ำมนต์ของคุณแล้ว โอ้ จงรับใช้พระเจ้าและภารกิจของเธอจะสำเร็จลุล่วง พ่อรู้ว่าการทำน้ำมนต์ในคืนนี้จะไม่เสียเปล่า ลูกทำได้ดีมาก พ่อเองก็ทำหน้าที่ของตนเองเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกจงมาที่แผนกผู้ป่วยเพื่อจะรออยู่ในห้องจ่ายยานะครับ พ่อจะรออยู่ห้องจ่ายยา ลูกจะต้องใช้พิน 0815 ในการเปิดประตูอยู่ใกล้ๆห้องเอ็กซเรย์ โอเค แล้วเจอกัน อ๋อ โอเค หุย อันนี้คือกระดาษ <laughs> ว่าจะพูดอะไรนะเมื่อกี้ลืม <laughs> โอเค 2/10 นะครับ เฮ้ย ที่บ้านมา จบแล้ว ทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ <laughs> ไปละ เจอกันใน EP หน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นใจด้วยนะครับ เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเล่าต่อ EP หน้านะครับผม ขอโทษที่เร่งรัดนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมาเล่นใหม่ให้ดู โอเค ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว โอเคครับ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย